ถ้าฉันทำให้ใครหัวเราะ คนนั้นจะถึงแก่ชีวิต ฉันเก็บเงินด้วยวิธีนี้
ผมเฝ้าดูคุณมานานแล้ว ผมมีของมานำเสนอ ถ้าคุณทำให้คนคนหนึ่งหัวเราะแล้วถึงแก่ชีวิตได้ คุณเอาเงินนี่ไปเลยสิบล้าน
รับสิ ทำไมฉันต้องปฏิเสธด้วย
ถ้างั้นคุณก็อย่าประมาทนะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยยิ้มได้เลย
ไม่มีใครที่ฉันทำให้หัวเราะไม่ได้
นี่คือเลขาคนใหม่ของคุณครับ
เธอเป็นคนหัวเราะยากจริงๆด้วย สงสัยฉันคงต้องคิดวิธีใหม่ ฉันลองมาหลายวิธี แต่ก็ไม่ได้ผล
เธอทำอะไรของเธอ
เธอเคยเห็นคนแก่เดินไหมล่ะ
เธอทำไปเพื่ออะไร
ปะโถเว้ย ไม่ได้ผล เธอเคยเห็นคนแก่แรปไหม นี่ก็ไม่ได้ผล ฮักคอไอเจ็ฮักคอฮักคอไอเจ็
ฉันอยากอยู่คนเดียว เธอจะไปไหนก็ไป
ฉันไม่ได้หยุดงานเลยก็เพราะเธอ คอยดูนะ ฉันจะ
หยุดนะ ถ้าแกไม่หยุด ฉันจะเอาคลิปนี้ไปโพสต์ประจาน คุณเป็นประธานไม่ใช่หรอ ทำไมปล่อยให้แม่บ้านรังแกอยู่ได้
ฉันปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ฉันผิดเองที่ไม่เคยให้พวกเขาหยุดงาน เพราะ ฉันมัวทำแต่งาน
คุณควรออกไปผ่อนคลายบ้างนะ
ฉันไม่เคยออกไปไหนเลย
เดี๋ยวฉันพาออกไปเอง
เธอเก่งมากเลยนิว ฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนที่แฟรงค์ส่งมา เธอคือผู้หญิงที่ทำให้คนอื่นถึงแก่ชีวิต เพราะว่าหัวเราะ แฟนเขาเป็นน้องชายต่างแม่ของฉัน เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้บริษัทนี้ไป เขาเลยทำฉันตกบันไดจนขาฉันเป็นแบบนี้
ชีวิตเธอน่าสงสารจัง ไม่แปลกใจเลย ทำไมเธอไม่หัวเราะ
เพราะว่าฉันไม่สามารถทำอะไรนี่ได้ไง ฉันก็มีแต่สวิงเนี่ยแหละ
นี่ นักรบนอนบนเตียงห้ามยุ่ง นายไม่รู้หรอ
แต่ว่าฉันไม่ใช่นักรบไง แล้วทำไมอ่ะ เธอทำอะไรฉันได้อะ
เล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับฉัน
ขอบใจเธอมากนะ ที่ทำให้ศัตรูของฉันถึงแก่ชีวิตอะ
ถึงจะเสียดายเงินก้อนนั้นที่เขาจ้างฉันมา แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะเธออ่ะคือมิตรภาพใหม่ของฉัน ที่ผ่านมาฉันไม่เคยมีเพื่อนเลยอ่ะ เรามาเป็นเพื่อนกันนะ
จริงเหรอ
เธอยิ้มแล้ว
ฉันยิ้มเหรอ
ใช่ เธอยิ้มแล้ว <laughs> นิ้ง ไม่นะ นิ้ง ตื่นสินิ้ง นิ้ง สุดท้ายก็ไม่มีใครอยู่กับฉันได้